สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ride and Reel พื้นที่ของคนรักยานยนต์ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับทุกการเคลื่อนไหวบนท้องถนนและทุกการออกแบบที่สร้างความตื่นเต้นให้กับหัวใจ วันนี้เรามีรถยนต์ที่หลายคนรอคอยและถือเป็นสัญลักษณ์ของความดุดัน สปอร์ตและอเมริกันสไตล์อย่างแท้จริงใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Ford Mustang สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตที่ถูกยกให้เป็นไอคอนระดับโลก และการมาครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน Ford Mustang สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกับความล้ำสมัยของเทคโนโลยียุคใหม่ ตัวรถถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งนักขับที่ต้องการสมรรถนะระดับตำนาน และคนรุ่นใหม่ที่มองหาความหรูหรา เทคโนโลยีและความปลอดภัยในทุกมิติการเปิดตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่คือการยกระดับใหม่ของ Mustang ที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถสปอร์ตในตลาดโลก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mustang สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายที่บ่งบอกถึงความเป็นม้าป่าที่พร้อมทะยานไปข้างหน้า กระจังหน้าทรงดุดันไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมบวกกับไฟท้ายสามแถบอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mustang ที่แฟนๆ ต้องหลงรักตัวถังออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีการปรับปรุงเรื่องอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้รถมีเสถียรภาพและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง ในส่วนของด้านข้างเส้นสายกล้ามเนื้อยังคงชัดเจนบ่งบอกถึงพละกำลังอันแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ที่เข้ากับรูปลักษณ์สปอร์ตได้อย่างลงตัว และถ้ามองจากด้านหลังบอกเลยว่า Ford Mustang สองพันยี่สิบหก คือความดิบผสมความหรูที่แท้จริง ท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่เสียงคำรามที่สะท้านใจยังคงเป็นเสน่ห์ที่ใครๆ ก็ยากจะลืม เมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านในสิ่งที่หลายคนจะสัมผัสได้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ห้องโดยสารของ Mustang สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความหรูหรา ผสมความทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มระบบขนาดใหญ่ พร้อมระบบ Sync Generation ล่าสุดที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างไร้รอยต่อ เบาะนั่งถูกออกแบบให้กระชับตัวผู้ขับ รองรับแรงกดในทุกการเข้าโค้งใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความสบายและความพรีเมียม ด้านสมรรถนะถือเป็นหัวใจของ Mustang รุ่นนี้ Ford นำเสนอเครื่องยนต์หลายตัวเลือก ตั้งแต่รุ่น EcoBoost ที่ประหยัดพลังงานแต่ยังคงความแรง ไปจนถึงรุ่น วี แปด ที่เป็นตำนานให้พลังงานมากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ การตอบสนองของคันเร่งและเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดถูกปรับปรุงใหม่ให้ลื่นไหลและฉับไวขึ้น เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ Ford Mustang สองพันยี่สิบหก ยังนำเสนอเวอร์ชันไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพื่อรองรับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การขับเคลื่อนไฟฟ้าให้แรงบิดที่ทันใจ ผสานกับเทคโนโลยีควบคุมการยึดเกาะถนน ทำให้ผู้ขับสัมผัสได้ทั้งความแรงและความเงียบในเวลาเดียวกัน นี่คือความลงตัวของอนาคตและอดีตในคันเดียว พูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย Mustang สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวัง Ford ติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Automatic Emergency Braking และระบบตรวจจับคนเดินถนน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือทางไกล Mustang รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่แรงแต่ยังให้ความอุ่นใจในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งไฮไลท์คือโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ตั้งแต่โหมด Normal สำหรับการใช้งานประจำวัน โหมดสปอร์ตสำหรับความมันบนถนน โหมดแทร็กที่ให้สมรรถนะสูงสุดเมื่อลงสนามแข่ง และยังมีโหมด Drag Strip ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเร่งความเร็วในเส้นตรงโดยเฉพาะ ทุกโหมดถูกปรับจูนมาอย่างแม่นยำเพื่อให้ผู้ขับรู้สึกถึงเอกลักษณ์ของ Mustang อย่างแท้จริง ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัว Ford ก็ยังเพิ่มฟังก์ชัน Personalization ผ่านหน้าจอดิจิทัลที่ให้ผู้ขับสามารถเลือกการแสดงผล ปรับสีไฟ Ambient Lighting หรือแม้กระทั่งเลือกเสียงเครื่องยนต์เสมือนในเวอร์ชันไฟฟ้า เรียกได้ว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครสำหรับเจ้าของ Mustang แต่ละคน พูดถึงเรื่องราคากันบ้างแม้ Ford Mustang จะเป็นสปอร์ตคาร์ระดับตำนานแต่ Ford พยายามทำให้ Mustang สองพันยี่สิบหก เข้าถึงได้มากขึ้นในหลายตลาดโดยคาดการณ์ว่าจะมีรุ่นเริ่มต้นที่ราคาใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า แต่เพิ่มออปชันและเทคโนโลยีมากขึ้น ส่วนรุ่นท็อปอย่าง วี แปด หรือเวอร์ชัน Performance จะมีราคาที่สูงขึ้นตามสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ ว่ามันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพความแรงและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร และสำหรับเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นี้เชื่อได้เลยว่าคนที่ได้เห็นตัวจริงจะต้องตกหลุมรักในทันที สิ่งที่ทำให้ Mustang สองพันยี่สิบหก น่าสนใจคือการรักษามรดกความเป็นมัสเซิลคาร์ในขณะที่ยกระดับตัวเองเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ Ford ไม่ได้ทิ้งความดิบและความดุดันที่เป็นเอกลักษณ์ แต่กลับเพิ่มความล้ำความหรูและความปลอดภัยเข้าไปจนสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Ford Mustang สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การต่อยอดจากรุ่นเดิม แต่คือการประกาศชัดเจนว่า Mustang จะยังคงเป็นตำนานต่อไปในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป มันคือการรวมตัวของพละกำลังความสวยงามเทคโนโลยีและความรู้สึกที่ไม่มีรถคันไหนให้ได้เหมือน Mustang และถ้าคุณกำลังมองหารถที่มากกว่ายานพาหนะ แต่คือประสบการณ์ชีวิต Mustang สองพันยี่สิบหก คือคำตอบ นี่คือทั้งหมดที่เราอยากพาทุกคนไปรู้จักกับ Ford Mustang สองพันยี่สิบหก วันนี้ ถ้าคุณชอบการรีวิวรถยนต์ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและความรู้สึกจริงๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride and Reel เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ